สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nun Investing นะคะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Exness เล่นยังไง วิธีเทรด forex กับโบรกเกอร์ Exness แล้วก็สอนพื้นฐานเกี่ยวกับการเทรด forex ให้กับมือใหม่อย่างละเอียดเลยนะคะ สำหรับใครนะที่ยังไม่มีบัญชี Exness นะคะ ก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแอปใต้คลิปนี้นะ เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย และถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิธีการสมัคร Exness นะ ก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็กดเข้าไปที่ Exness กันก่อนนะคะ เมื่อทุกคนกดเข้ามาใน Exness แล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าบัญชีแบบนี้นะคะ ทีนี้ ให้กดเลือกบัญชีที่จะใช้เทรดก่อน ด้วยการกดที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นบัญชี demo นะ บัญชีอันนี้นะคะ ก็จะเป็นบัญชีของ MT4 นะคะ ถ้าใครที่อยากเทรดในแอปเลยนะคะ ก็สามารถสมัครเป็นบัญชีเทรด MT5 ได้นะคะ ก็กดไปที่บวกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นบัญชีทดลองค่ะ จากนั้นนะคะก็สามารถเลือกเป็นMT5 หรือว่า MetaTrader 5 ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็น Standard นะคะเมื่อกดเข้าหน้านี้นะคะ ก็สกุลเงินก็จะเป็น USD นะคะ ส่วน Leverage เราก็เลือกได้ตามนี้เลยค่ะ เป็น 1 ต่อ 200 นะก็ตั้งชื่อเล่นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็คือตั้งชื่อเล่นแล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ แล้วก็กดฝากเงินได้เลยนะคะณที่นี้ก็คือของนุ่นก็จะมีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ดูนะคะโอเค ตอนนี้เราก็เลือกบัญชีเป็น MT5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมือใหม่แนะนำให้เทรดกับ demo ไปก่อนนะคะเพื่อที่จะเป็นการฝึกและสะสมประสบการณ์ไปก่อนเนาะถึงจะเป็นบัญชี demo นะคะ ก็แนะนำให้เทรดเหมือนกับบัญชีจริงไปเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราใช้เงินจริงของเราเทรดไปเลยค่ะจากนั้นไปที่เมนูเทรดนะคะ นี่เมนูเทรดก็จะอยู่ตรงนี้โอเค อันดับแรกนะคะก็จะให้ดูคู่เงินนะคะ เป็นการเลือกคู่เงินที่เราจะเทรดนะคะนี่ดูคู่เงินมันก็จะมีหลากหลายมากเลยนะคะ นี่ ในส่วนของคู่เงินที่จะสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่เงิน ทองคำนะคะ หรือว่า XAU USD นะคะ กดเข้าไปเลย นี่ หน้าตากราฟก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะพาดูกราฟในแต่ละช่วงเวลานะคะ ว่าช่วงเวลานี้กราฟวิ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวพาดูในช่วงเวลาของ 5 นาทีนะคะ ดูว่ากราฟวิ่งเป็นยังไง นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นกราฟ ต่อไป 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวดูช่วงเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ว่ากราฟวิ่งเป็นยังไงบ้าง นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะเห็น ปุ่ม sell กับปุ่ม buy นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะสับสนนะคะ ว่า sell กับ buy นี่คืออะไรเนาะ sell เนี่ยก็คือขายนะคะ สีแดงเนี่ย ก็คือขาย ส่วน buy สีฟ้าเนี่ยนะคะ ก็คือซื้อ จำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ sell ขาย buy ซื้อนะคะ บางคนอาจจะสับสนนะคะว่าขายเนี่ยให้กดปุ่มแดง พอเราจะซื้อเนี่ยให้กดปุ่มฟ้าเหรอ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนจำง่ายๆเลยนะคะว่า ก็คือการที่เราคิดว่ากราฟเนี่ยกำลังจะลงนะคะ ก็ให้กดสีแดงหรือกด sell นะคะ แต่ถ้าคิดว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นให้เรากด buy หรือกดสีฟ้านี่เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนเส้นกราฟราคานะคะ ให้มันดูง่ายขึ้นนะ ทุกคนก็ไปกดที่การตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดที่นี่ตรงนี้ นี่ มันก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ เหมาะกับมือใหม่มากเลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาซื้อนะคะ มาลองซื้อให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เรากดไปที่ sell เลยนะ คำสั่งซื้อของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ล็อตเท่านี้นะคะ 1,735.7 นะคะ นี่ก็ประมาณนี้ เราก็ยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยนะคะ โอเค อันนี้คือเราเข้าซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะพามาดูตัวเลขตรงนี้ก็คือจุดที่เราเข้าซื้อนะคะ อันนี้คือติดลบนะ ก็แสดงว่าเราติดลบอยู่นะคะ การดูเส้นแนวกราฟนะคะ ที่จะชี้ให้เห็นว่าเรากำไรหรือขาดทุนนะ เพื่อนๆสามารถดูได้ว่าถ้า sell นะคะ ถ้าตอนนี้เรากด sell อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเส้นสีฟ้าตรงนี้นะคะ เส้นสีฟ้าอยู่ต่ำกว่าออเดอร์ของเรา ก็แสดงว่าเรากำไรนะคะ นี่เห็นไหมมันบวกอยู่ เพราะเส้นสีฟ้าอยู่ต่ำกว่าจุดที่เราเข้านะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เส้นสีแดงนะคะ ขึ้นไปเหนือจุดที่เราเข้านะคะ ก็แสดงว่าเราติดลบนะคะ ทุกคนเรากำลังจะขาดทุนนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูปุ่มตรงนี้นะคะ ที่แสดงจำนวนเงินอยู่เนี่ยนะคะ ก็เราก็จะเห็นรายละเอียดของเงินนะคะว่า balance ของเงินทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ปริมาณล็อตนะคะ ก็จะเป็น 0.1 นะคะ ในส่วนของปุ่มตรงนี้นะคะ นี่กดไปดูนะคะ เขาก็จะเป็นตัวเครื่องคิดเลขของเทรดเดอร์นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการคำนวณล็อต คำนวณเลเวอเรจในการที่เราจะเข้าออเดอร์แต่ละออเดอร์นะคะ ก็ดูว่า Margin ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ มีค่า pip ก็คือ 0.01 นะคะ นี่ก็มี spread มี swap ค่า swap ก็คือจะไม่เสียนะคะ แล้วก็ปริมาณก็คือ 1.7K นะคะ แล้วก็แสดงกำไรให้เราเห็นนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากคำนวณเครื่องคิดเลขนะนี้นะคะ ก่อนที่จะเทรดนะคะ ก็สามารถกดเข้ามาได้เลยค่ะ ในส่วนของเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่ามันคืออะไรนะ ตัวนี้ก็จะโชว์ว่าเรามีคำสั่งซื้ออยู่ 1 ออเดอร์นะคะ balance เงินทั้งหมดที่เรามีนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เรากดฝากก็คือ 1,000 USD นะคะ Equity ก็คือเงินที่เราลงไปแล้วนะคะ เงินสุทธิที่เราเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดรวมกำไรขาดทุนนะคะ ตอนนี้เราขาดทุนที่ 0.35 นะคะ มันก็จะวิ่งเร็วมากนะคะ ต่อไป Margin 8.68 USD นะคะ อันนี้เป็น Free Margin ค่ะ ระดับ Margin นะคะ ก็อยู่ที่เท่านี้ ส่วน Max Leverage นะคะ เราก็จะเป็น 1 ต่อ 200 นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะฝากเงินเข้าเทรดเพิ่มนะคะ สามารถกดฝากตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะสะดวกกับการที่เราไม่ต้องกดออกไปจากหน้านี้นะคะ สามารถกดฝากตรงนี้ได้เลย อันนี้นะเราก็สามารถที่จะเปิดออเดอร์ซื้อขายล่วงหน้าได้นะคะ ด้วยการกดไปที่ตรงนี้ กดไปที่ sell นี่กดไปที่ sell นะคะ แล้วก็กดตรงนี้การตั้งค่าคำสั่งซื้อขาย อันนี้นะคะมันก็จะขึ้น sell stop กับ sell limit มาให้เรานะคะ ก็จะมาดูที่ sell stop นะคะ นี่ อันนี้ก็คือราคาณปัจจุบันนะคะ ก็คือเท่านี้ ที่เราจะตั้งคือตั้งไว้เพื่อถ้ากราฟมันกำลังลงอยู่ แล้วเราคิดว่าราคาตรงนี้มันมีโอกาสที่จะลงไปต่อ ให้เราตั้ง sell stop และเมื่อกราฟมันมาถึงราคาที่เราตั้งไว้แล้ว มันก็จะเปิดออเดอร์ sell ให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ก็จะใช้ในกรณีที่ว่ากราฟมันจะลงไปต่อเมื่อผ่านเส้นแนวที่เราตั้งนะคะ เรามาดู sell limit นะคะ นี่ sell limit ก็คือ ถ้ากราฟเนี่ยมันกำลังขึ้นอยู่แล้ว แล้วเราคิดว่าราคาตรงนี้ ราคาที่เราจะตั้งนะคะ มันมีโอกาสที่จะลง ให้เราตั้ง sell limit เพื่อดักไว้ เมื่อกราฟเนี่ยมันมาถึงราคาที่เราตั้งไว้แล้ว มันก็จะเปิดออเดอร์ sell ให้เรา ก็จะใช้ในกรณีที่ว่ากราฟมันมีโอกาสกลับตัวนะคะ อันนี้ก็มาเรียนรู้ประมาณนี้นะคะ เมื่อเรากดตั้งค่าคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะคะ มันก็จะมีคำว่านี่ take profit กับ stop loss ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเรากดซื้อทุกครั้งนะคะ เราก็สามารถตั้งกำไรและขาดทุนไปได้ด้วยนั่นเองนะคะ นี่ตรงนี้ take profit ก็คือการตั้งกำไร stop loss ก็คือการตั้งขาดทุนนะคะ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ และเมื่อกราฟมันขึ้นไปแตะจุดที่เราได้ตั้งคำสั่งซื้อล่วงหน้าไว้แล้วเนี่ยนะคะ ทางโบรกเกอร์ก็จะเปิดออเดอร์นั้นให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ก็ในส่วนของการเทรด Exness ในวันนี้นะคะ เนื้อหาก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาเกี่ยวกับการเทรด Exness นะคะ ก็สามารถพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนคลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปสอนวิธีการเทรด forex กับ Exness ด้วยการเชื่อมกับ MT4 นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเทรด Exness นั่นเอง และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
All I want, me and you, baby. Been so long, been so long.